สวัสดีครับ ผมมูนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Contraband Police กัน ซึ่งเกมนี้จะให้เรารับบทเป็นตำรวจตรวจชายแดนของประเทศแห่งหนึ่ง และต้องจับคนร้ายที่พยายามลักลอบของผิดกฎหมายเข้าประเทศให้ได้ หรือไม่ก็จับใครก็ได้ที่ไม่ถูกใจเราแค่นั้นเอง เพราะยังไงอำนาจก็อยู่ในมือของเราอยู่ดี เปิดมาหน้าแรกของเกมก็โล่งตาระดับหนึ่งเลย ถ้าไม่นับโฆษณา ดี แอล ซี เป็นล้านอันที่อยู่ข้างๆอะนะก็ช่าง ดี แอล ซี พวกนี้เถอะเรามาเล่นเกมกันเลยดีกว่า ฝึกสอนห้าวันเหรอ ก็ได้ถ้าเราไม่โดนไล่ออกไปก่อนนะ และหน้าจอโหลดเกมนี้ก็สุดยอดมากเลย ตำรวจหน้าดุขนาดนี้โจรที่ไหนก็ต้องกลัวอยู่แล้ว หลับมานานเหลือเกิน ดูเหมือนเริ่มเกมมาจะมีพี่ชายคนหนึ่งขับมาส่งเราที่ทำงานนะฮะ พร้อมกับตุ๊กตาดุกดิกหน้าตาประหลาดที่อยู่ตรงนี้
พวกเพื่อนๆฉันพนันกันว่าแกจะอยู่ได้ไม่ถึงอาทิตย์หรอกนะที่นี่แต่หัวหน้ากรมกลับเชื่อใจในตัวแกมากไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
โอ้งั้นผมพนันได้เลยว่าเขาคิดผิดแน่ๆอ่าในที่สุดเราก็มาถึงพร้อมกับ texture ที่ยังโหลดไม่เสร็จนะครับ ดูได้จากป้อมอันจิ๋วตรงนั้นเลย เหมือนว่าหมายตอนนี้คือเขาอยากให้เราไปตรงลูกศรสีเหลืองๆตรงนั้นเอาละขอบคุณนะครับพี่ชายที่มาส่งผมถึงที่เลย ว่าแต่พี่จะลงไปด้วยกันไหมฮะ โอ้ผมลืมไปขอโทษทีครับ เดี๋ยวผมเปิดประตูให้นะ เออ เออ โอเคงั้นเอาที่พี่สะดวกเลยครับ ผมขอตัวก่อนเลยนะ แต่เผื่อวันไหนพี่อยากลงเดี๋ยวผมเปิดประตูไว้ให้ทุกบานเลยนะ พี่จะได้ไม่ต้องเปิดประตูเองให้เมื่อยมือ เปิดประตูให้ทุกบานแบบนี้โอเคแล้วใช่ไหมครับพี่ โอเค ถ้าพี่ไม่อยากคุยกับผมก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมคุยกับลุงคนนี้แทนก็ได้ คิดดูอีกทีไม่เอาดีกว่า ดูเหมือนที่นี่จะมีแต่คนแปลกๆนะ ผมขอลาออกดีกว่า อย่าได้เจอกันอีกเลยพวกคนประหลาด บ๊ายบาย โอ้ให้ตายสิ ดูเหมือนว่าเราจะหนีไปไหนไม่ได้แล้ว งั้นเรามาตั้งใจทำงานกันดีกว่า แต่คนเท่อย่างเราเข้าทางประตูหน้ามันก็จะดูธรรมดาเกินไป ผมเลยจะโดดข้ามรั้วไปแบบนักกีฬาโอลิมปิกเหรียญทอง ว่าแต่ไม่ใช่ผมคนเดียวใช่ไหมที่คิดว่าเสียงกระโดดเกมนี้มันเหมือนเสียงคนสะอึกเลย เอาแล้วนะเฮีย ทาดาในที่สุดเราก็กระโดดข้ามมาได้แล้ว เป็นไงล่ะเจ้าประตูหน้าฉันไม่เห็นต้องง้อกันเลยว้ายว้ายว้ายสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือไปเอาเอกสารตรวจตามมาก่อน สงสัยจังเลยว่ามันจะอยู่ที่ไหน หรือจะเป็นในตึกที่มีลูกศรสีเหลืองอันใหญ่ๆชี้ไปอยู่กันนะ ขออนุญาตเข้าห้องนะครับ น่าจะสมุดอันนี้แหละที่เราต้องใช้ เมื่อเรากดเปิดเอกสารขึ้นมาก็จะเจอสิ่งที่จำเป็นต่อการทำงานนะครับ อย่างชื่อนามสกุลวันหมดอายุเลขพาสปอร์ต blah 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 เอาละเมื่อเรามีทุกอย่างครบแล้วเราก็ไปทำงานกันดีกว่าเชิญคนแรกเข้ามาได้เลย สีรถโคตรเฟี้ยวเลยพี่ ผมต้องไปซื้อรถที่ไหนถึงจะได้รถสีม่วงแบบพี่ชายคนนี้เนี่ย เอาล่ะวิธีการเล่นก็ง่ายๆนะครับ เริ่มมาก็ให้เราขอตรวจพาสปอร์ตก่อน หลังจากนั้นก็ให้เราลอง match กันดู ถ้าเป็นสีเขียวแสดงว่าข้อมูลตรงกัน แต่ถ้าเป็นสีแดงก็คือไม่ตรงนั่นเอง ส่วนสีเหลืองกับสีฟ้าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะยังไงทุกคนก็จะโดนจับเข้าคุกแบบไม่เป็นธรรมอยู่ดี แต่น่าเสียดายที่เรายังจับพี่คนนี้ไม่ได้ เพราะว่านี่คือหมวดฝึกสอนนะฮะ แต่ผมสามารถทำอย่างนี้ได้ นั่นก็คือการเปิดไฟฉายอัดลูกตาพี่เขานั่นเอง มันช่างจ้าซะเหลือเกิน มองไปนานๆเหมือนตาจะบอด แต่แค่นั้นยังไม่หมดหรอกนะ ผมยังมีนี่อีก นั่นคือแสงสีฟ้ายังไงล่ะ แล้วทุกคนรู้ไหมอะไรที่ช่วยป้องกันแสงสีฟ้า โอ้ใจเย็นครับทุกคนเขายังไม่ได้สปอนเซอร์ผม เอาเป็นว่าทุกคนหลับตาไปก่อนแล้วกัน ผมว่ามันก็น่าจะช่วยเหมือนกันแหละ และหลังจากที่เราตรวจทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้ว เราก็ confirm ให้รถคันนี้เข้าประเทศได้เลย ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ หวังว่าจะไม่เกิดอุบัติเหตุเพราะโดนไฟสีฟ้าส่องเข้าตานะ ง่ายเหมือนปอกกล้วยจริงๆไหนใครอยากโดนส่องไฟเข้าตาอีกเชิญเข้ามาได้เลยครับ โอ้แล้วผมเพิ่งเห็นว่าถ้าเราเปิดประตูไว้แล้วกดขอพาสปอร์ต เอ็น พี ซี ก็ทำท่าเหมือนยื่นพาสปอร์ตผ่านกระจกออกมาอยู่ดี แบบกระจกมันอยู่ตรงนั้นนะพี่ชายไม่ต้องทำท่าเลี้ยวก็ได้ เอาล่ะไหนมาดูซิข้อมูลตรงกันไม่มีปัญหา โอเคน่าจะมีปัญหาแหละเหมือนเลขพาสปอร์ตพี่จะไม่ตรงกันนะครับเข้าใจใช่ไหมว่านั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าจะถูกลงโทษโดยการเปิดประตูทั้งหมดที่เปิดได้ยังไงล่ะนี่ผมแถมเปิดฝากระโปรงรถให้ด้วยมาทางไหนกลับไปทางนั้นเลยไหนมาดูซิว่าพี่ชายจะขับยังไงในเมื่อประตูรถทุกบานเปิดอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวพี่ชายจะปิดคืนสิ โอเคดูเหมือนคนประเทศนี้ต้องปิดประตูรถก่อนขับทุกครั้งนะถึงฝากระโปรงหลังจะเปิดอ้าอะไรก็เถอะแต่อยู่ดีผมก็สงสัยอะไรขึ้นมาอย่างหนึ่งถ้าเราขอติดรถพวกเขาไปด้วยมันจะเป็นยังไงนะผมเราจะมาลองโดยการดันกล่องนี้ไปข้างๆรถเขากันเอาไว้ตรงนี้ให้มันตรงๆหน่อยเอาล่ะทีนี้ก็เริ่มการทดลองได้เลย confirm พาสปอร์ตเสร็จแล้วก็ต้องรีบโดดขึ้นรถก่อนพี่ชายเขาจะขับออกไปนะฮะเอาล่ะผมขึ้นมาแล้วไปกันได้เลยโอ้ทุกคนไม่ได้ผลไม่ได้ผลในที่สุดผมก็จะได้ออกไปจากพวกประหลาดประหลาดที่นี่แล้วลาก่อนแล้วหวังว่าอย่าได้เจอกันอีกเลย โอเคผมยอมแพ้ช่างเป็นวันที่เหน็ดเหนื่อยจริงๆขอนอนสักหน่อยดีกว่าไว้เรามาเจอกันพรุ่งนี้นะครับ เร็วเหมือนกันแฮะข้าวไม่กินฟันไม่แปรงน้ำไม่อาบทำงานต่อเลยเอาละสวัสดีครับผู้โดยสารคนแรกของวันนี้อืมหน้าตาดูมีพิรุธนะเนี่ยเชิญลงจากรถก่อนเลยครับเดี๋ยวผมขอตรวจสอบอะไรแป๊บหนึ่งดูเหมือนว่าไฟฉายแสงสีฟ้าของเราจะสามารถตรวจสอบของผิดกฎหมายได้เอาล่ะไหนดูซิ โอ้โอทีนี้เกมก็จะบอกให้เราไปหยิบมีดมานะฮะโอ้แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับเอาล่ะตายซะไอ้คนชั่วเป็นไงล่ะเจอพลังแห่งความยุติธรรมเข้าไปหน่อย ฮะนี่ผมแพ้ได้ไงเนี่ยโอ้ก็ได้ก็ได้ดูเหมือนว่าการใช้กำลังไม่ใช่ทางออกเสมอไปนะฮะแล้วผมก็ต้องมาเจอพี่ชายคนเดิมที่หน้าโหลดนี่อีกถ้าพี่ไม่เลิกมองผมแบบนั้นผมจะแจ้งตำรวจแล้วนะโอเคแล้วกลับมาเริ่มใหม่กันนะครับทุกคนหลังจากที่เราเจอจุดที่ซ่อนของเถื่อนแล้วเราก็ต้องใช้มีดฟันเบาะให้ขาดเพื่อเอาของกลางออกมาให้หมดนะครับแล้วเราก็ทำการยึดให้หมดส่วนพี่ชายคนนี้ที่กลับมาเกิดใหม่แต่หน้าตาไม่เหมือนชาติที่แล้วเลยสักนิดคาหนังคาเขาแบบนี้ก็เข้าไปอยู่ในคุกซะนะง่ายเหมือนปอกกล้วยจริงๆเลยโอ้อย่าทำหน้าแบบนั้นสิมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกแค่อาจจะโดนทรมานนิดหน่อยหรือไม่ก็โดนนมนะหลังจากนั้นเราก็ต้องเอาของผิดกฎหมายมาจัดเก็บไว้ในโกดังแต่ผมว่าจะเก็บติดตัวไว้อันหนึ่งไว้สำหรับการศึกษานะเชื่อผมเถอะผมขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักน้องโคโค่นะฮะหลังจากนี้เราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแน่นอนถ้าพร้อมแล้วคันต่อไปมาเลยครับโอ้โหรถเท่ดีนะพี่ชายจะไปไขปริศนาที่ไหนหรือเปล่าหวังว่าท้ายรถคงไม่มีหมาพูดได้ที่ขำแบบ <laughs> อยู่หรอกนะเอาล่ะเรามาทำการตรวจท้ายรถกันหน่อยดีกว่ามันก็ดูโล่งดีนะแต่ติดอยู่แค่จุดเดียวเลยจริงๆ <gasps> ของผิดกฎหมายนี่เอาล่ะด้วยอำนาจของทางรัฐคุณถูกจับแล้ว นี่มันช่างง่ายเหมือนปอกกล้วยจริงๆเลยเอาหน่าแต่นายก็ไม่เหงานะมีเพื่อนอยู่ด้วยตั้งหนึ่งคนแค่หมอนี่มันทำผิดจริงเฉยๆเอาล่ะคนต่อไปมาได้เลยขออนุญาตดูพาสปอร์ตหน่อยนะครับ ดูเหมือนข้อมูลในพาสปอร์ตจะตรงทุกอย่างเลยนะครับเนี่ยแต่ติดอยู่อย่างเดียวจริงๆ นี่มันของผิดกฎหมายนี่เอาล่ะได้เวลาไปเข้าคุกแล้วไอ้มหาโจรคิดว่าฉันจะไม่เห็นจริงเหรอว่าแกเป็นคนเลวนะ โอ้บอกตามตรงผมก็ไม่คิดหรอกว่าเขาจะเป็นโจรจริงๆแต่การเป็นตำรวจที่ดีก็ต้องมีเซนส์ที่เฉียบคมใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเราจับมันทุกคนก็ต้องมีสักคนเลยที่เป็นโจรจริงๆแต่แค่นั้นก็พอแล้วผมถือว่าประสบความสำเร็จเอาล่ะทีนี้เราจะมาจัดการกับรถของไอ้มหาโจรคนนี้กันเผื่อทุกคนอยากรู้ว่าผมจัดการยังไงน่ะเหรอผมจะสับมันให้เละเลย เอาล่ะแบบนี้ค่อยดีขึ้นหน่อยยางแบนฝากระโปรงหน้าหายเบาะขาดรุ่งริ่งถ้าคิดจะเป็นโจรก็ต้องโดนแบบนี้แหละนะไหนๆวันนี้ก็ทำงานมาอย่างหนักแล้วขอนอนสักหน่อยดีกว่า ก็ยังเร็วเหมือนเดิมฮะดูเหมือนวันนี้เขาจะให้เรานำตัวนักโทษไปส่งที่ที่หนึ่งนะครับเอาล่ะไปกันได้แล้วพวกนอกกฎหมายอีกอย่างผมชอบเวลากดย้ายตัวนักโทษนะคือแบบกดปุ๊บแล้วหายปั๊บเลยนี่กูเป็นอะไร Doctor Strange เหรอหลังจากนั้นเราก็ต้องมาที่รถคันใหญ่คันนี้เพื่อเป็นการไปส่งนักโทษนั่นเองโอ้แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วเมื่อเราขึ้นมาเราก็ให้กดตรงนี้เพื่อดูแผนที่นะฮะและนี่คือจุดหมายปลายทางที่เราต้องไปเอาละออกเดินทางได้ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมจะได้โชว์ skill การขับรถให้ทุกคนดูด้วยซะเลย อย่างนั้นผมก็ไม่เคยบอกว่าผมขับรถดีเลยนะแต่คนไทยถ้ามัวแต่ให้อภัยกันแล้วเมื่อไหร่จะได้แก้แค้นถ้ากูชนมันก็ต้องชนเหมือนกันไอ้รถขนหมู เฮ้อรสชาติของการแก้แค้นมันช่างหอมหวานซะเหลือเกินว่าแต่เราต้องไปไหนนะ โอ้ผมค่อนข้างมั่นใจว่าเขาไม่หายใจแล้วนะฉะนั้นเราไปกันดีกว่าอยู่นานกว่านี้เดี๋ยวจะมีเรื่อง เอาล่ะแบบนี้มันจะมากเกินไปละพี่ชายลงมาคุยกับมีดผมดีกว่ารับรองว่าพี่ไปไวๆแบบไม่ทรมานแน่นอน โอเคก็เป็นการกระทำที่น่าสนใจดีผมติดอยู่ในนี้มาประมาณสิบนาทีแล้วทุกคนดูเหมือนมันจะไม่มีทางหนีจากขุมนรกนี้ได้เลยอีกไม่นานผมคงอดตายจากการขาดสารอาหารถึงแม้ว่าตั้งแต่เริ่มเกมมาตัวละครเรายังไม่ได้กินอะไรเลยก็เถอะเอาล่ะถ้ามันเป็นอย่างนี้ดูทรงทางออกน่าจะมีอยู่ทางเดียว ทุกอย่างมันก็แค่ฝันไปนี่เองจริงๆแล้วผมกดโหลด checkpoint ไหนๆเราก็ได้โอกาสที่สองของชีวิตแล้วมาใช้มันให้คุ้มกันดีกว่าจริงๆเราก็ควรปล่อยวางบ้างนะฮะไม่ควรไปแก้แค้นเขาอย่างนั้นโอ้อันนี้ดูน่าสนใจดีจังแวะสักหน่อยคงไม่เสียหายอะไรหรอกมั้งเอาละตำรวจลงพื้นที่แล้วป้าๆคนไหนเล่นไพ่กันอยู่รีบเก็บให้ไวเลยสวัสดีครับคุณประชาชนคนบริสุทธิ์ตาดำๆไหนดูซิผมทำอะไรได้บ้าง ผมสามารถจับกุมเขาได้ด้วยทุกคนคงรู้นะว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นน่าน่าไม่เป็นไรหรอกนะนี่แค่ลองใส่เฉยๆไหนๆนายก็นั่งอยู่ข้างๆเขาแล้วมาด้วยอีกคนนึงแล้วกันไม่ต้องกลัวว่าจะเหงาหรอกนะเพราะในรถมีเพื่อนอีกตั้งสามคนนี่ผมพาเพื่อนมาให้อีกสองคนเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดิสนีย์แลนด์กันเอาละนายขึ้นรถไปเลยแล้วก็นายอีกคนนึงขึ้นไปเลยครับหวังว่าทุกคนจะนั่งสบายไม่เบียดกันนะเพราะทริปไปดิสนีย์แลนด์แล้วน่าจะอีกยาวไกลเลยทีเดียวเอาละถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยดีกว่ามีเพื่อนร่วมทางไปด้วยเยอะๆแบบนี้วันนี้น่าจะเป็นวันที่ดีพอตัวเลยนะเนี่ย พูดไม่ทันขาดคำคุณโอเคหรือเปล่าครับคุณประชาชนตาดำๆเป็นอะไรหรือบาดเจ็บตรงไหนไหมอืมผมว่าเขาไม่หายใจแล้วแหละแต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจะช่วยเองขั้นตอนแรกเราจะนำตัวพี่เขาออกมาจากรถก่อนเผื่อรถระเบิดเขาจะได้ไม่เป็นอะไรมากนะฮะเอาล่ะประมาณนี้น่าจะพอแล้วทีนี้เราก็จะ ไม่เห็นมีใครบอกเลยว่าเกมนี้มีพ่อมดด้วยผมว่าเรารีบไปดีกว่าเดี๋ยวเจออะไรประหลาดๆอีกเอาล่ะขอทางหน่อยนะครับคุณตำรวจจะเดิน เดี๋ยวนะ โอเคผมค่อนข้างมั่นใจแล้วเหรอว่าที่นี่มันมีมนต์ดำอะไรสักอย่างแน่และที่แย่กว่านั้นคือประชาชนตาดำๆยังติดอยู่ในรถอยู่เลยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจะเปิดประตูช่วยคุณเอง ขนาดรถคว่ำอยู่เขายังเลือกที่จะปิดประตูเลยผมนับถือใจคนประเทศนี้จริงๆถ้างั้นก็ช่วยไม่ได้เลยนะสงสัยต้องใช้วิธีแก้ปัญหาแบบดั้งเดิมความรุนแรงยังไงล่ะ โหเอาเขาให้ ไม่เป็นไรไม่ต้องขอบคุณก็ได้ เออให้ตายสิคนสมัยนี้ประหลาดจริงๆทะเลทลายมามากพอแล้วเราไปที่จุดหมายกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเพื่อนๆอีกห้าคนของผมจะไม่ได้ไปดิสนีย์แลนด์กันพอดี แล้วเราก็ถึงจุดหมายโดยสวัสดิภาพนะครับ ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุอะไรระหว่างทางเลยจริงๆนะ หลังจากขับเข้ามาก็เจอ texture ที่ยังไม่โหลดเหมือนเดิม หรือว่าผมควรต้องซื้อคอมใหม่จริงๆวะเนี่ย เสร็จแล้วเราก็ต้องมาส่งต่อตัวนักโทษที่พี่คนนี้นะฮะ ง่ายอย่างกับปอกกล้วยเลย ไหนมาดูหน่อยซิว่าทุกคน enjoy กับดิสนีย์แลนด์หรือเปล่า สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับผม ไม่น่าเป็นไรมากหรอกมั้ง นี่ทุกคนดูพี่คนนี้สิ ถ้าผมตามไม่ฝาดคือพี่คนนี้เขากำลังลอยอยู่กับพื้นนะเนี่ย ผมว่าแล้วที่นี่มันต้องมีมนต์ดำอะไรสักอย่างแน่ๆหรือไม่ก็ต้องมีองค์กรรับจับนักโทษมาเป็นพ่อมดแน่นอน ประเทศนี้มีเรื่องลี้ลับเยอะกว่าที่ผมคิดอีกนะเนี่ย ต่อไปเขาก็ให้เราไปซื้อเครื่องมือเพิ่มเติมนะฮะ สงสัยเอามาต่อกรกับเหล่าพ่อมดแน่ๆเลย แล้วเราจะรอช้าอยู่ใหญ่รีบไปกันเลยดีกว่า เอาละหลังจากขับรถมาอย่างยาวนานจุดหมายปลายทางก็อยู่ตรงหน้าผมนี่เองนะฮะ โอ้ยลุงระวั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 ง นี่ลุงเองก็เป็นพ่อมดงั้นเหรอ อ๋อ จริงๆ แล้วคือ texture มันยังไม่โหลด แหมเราก็ทึกทักไปว่าลุงเป็นพ่อมดซะได้ อ้าวเราผมขอดูหน่อยว่าคุณลุงมีของอะไรขายบ้าง อืม ของพวกนี้ยังไม่ค่อยโดนฮะ ต้องงี้สิค่อยน่าสนใจหน่อย หลังจากที่เราซื้อของติดไม้ติดมือมาพอตัวแล้ว เกมก็จะให้เรานำของผิดกฎหมายไปส่งที่สถานีตำรวจใหญ่นะฮะ นี่น่าจะใช้เวลานานพอตัวเดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นเลยดีกว่า โอเค ผมก็ไม่รู้มันเกิดขึ้นได้ยังไง แต่อยู่ดีมันก็อยู่ในสภาพนี้แล้ว ดูพี่ชายคนนี้พยายามอย่างมากในการเอาตัวรอดสิฮะ โอ้เยี่ยมเลยมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลาทำหน้าที่ตำรวจดีเด่นสักทีเอาล่ะครับทุกคนเรามาถึงแล้วเป็นโกดังมืดๆน่ากลัวน่ากลัวแบบนี้แหละฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่ชายคนนี้เป็นใครแต่ดูจากทรงแล้วน่าจะใหญ่พอตัวไหนดูซิว่าเขาจะให้เราทำอะไร ทุกคนเขาเอาเพื่อนรักผมไปแกจะมาพากโคโค่เพื่อนรักไปจากฉันไม่ได้แต่ถ้าแกจะทำอย่างนั้นฉันก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่อยากแนะนำให้รู้จักสวัสดีน้องน้อยลาเลยเร็ว คุ้มค่าสุดๆแต่เดี๋ยวนะแบบนี้ก็หมายความว่า โอ้มันฝันร้ายเลยเมื่อกี้รีบกลับไปที่ตรวจชายแดนบ้านเราดีกว่ายิ่งออกมาข้างนอกผมยิ่งรู้สึกเหมือนจะเป็นบ้ากลับมาแล้วครับขอทางหน่อยนะ จอดได้สวยผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าจริงๆมันคือการที่ texture ไม่โหลดหรือว่าสมาพันธ์เวทมนต์หมายหัวผมกันแน่ โอเคอันนี้น่าจะเป็นที่คอมผมแล้ววันนี้ช่างยาวนานซะจริงขอพักกายพักใจหน่อยเถอะนะ เอาเถอะผมเริ่มชินกับมันแล้วแหละดูเหมือนวันนี้เราจะได้ตรวจสินค้าที่ผู้คนบรรทุกเอามาขายนะฮะและผมจะหยิบของพวกนี้ไว้ก่อนเผื่อว่าจะได้ใช้เอาล่ะมาเริ่มตรวจสินค้ากันเลยดีกว่าเช็คเช็คเช็คอันนี้ถูกต้องถูกต้อง นี่ถูกต้องหนึ่งสองสามเออน่าเบื่อซะจริงหาอะไรสนุกสนุกทำดีกว่า เอาล่ะรับนะ โอเคผมเข้าใจแล้วรถพี่ชายทำจากไวเบเนียมนี่เองงั้นเรามาดูกันว่าไวเบเนียมจะสู้ลูกตะกั่วได้ไหม คุ้มแล้วผมบอกเลย อยู่ๆผมก็คิดทฤษฎีหนึ่งขึ้นมาได้ ถ้ารถมันแข็งแรงมากขนาดนั้นจะมีอะไรหยุดมันได้ไหม ผมเลยจะทำการทดลองโดยการดันกล่องไปขวางหน้ารถไว้ แล้วเรามาดูกันว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า โอ้ยตรงนี้สามอันน่าจะพอ เอาล่ะเรามาตั้งตาดูกันครับว่ามันจะหยุดได้หรือเปล่า ยืนยันเอกสารครับเข้าประเทศได้เลย มาแล้วครับทุกคนรอดูให้ดีนะ โอเค สงสัยผมจะตื่นเต้นไปหน่อย ถ้ากล่องสามอันใช้ไม่ได้ผล ก็อาจจะต้องใช้มากกว่านั้นก็ได้งั้นทุกคนรอผมแป๊บหนึ่ง ทาดา ผมใช้เวลาทั้งวันเพื่อเอาขยะมาตั้งกองไว้เลยนะเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นถังขยะ ถังแก๊ส หรือถังเช่า ผมได้รวบรวมมันมาไว้ทั้งหมดแล้ว เรามาดูกันว่ามันจะหยุดรถนี้ได้ไหม จัดมาเด้ผ่านเลยไม่ต้องตรวจ วันนี้ผมให้สิทธิพิเศษ เอาละครับทุกคนจับตาดูให้ดีนะ โอเค น่าจะไม่มีอะไรหยุดเขาได้แล้วจริงๆ ของกระจัดกระจายเต็มไปหมดแต่ก็หยุดรถนี้ไม่ได้นะฮะ งั้นถ้าผมยิงถังแก๊สอันนี้ทุกอย่างน่าจะระเบิดหมดเลยแน่นอน สงสัยว่ากฎฟิสิกส์จะใช้กับกองขยะนี้ไม่ได้นะฮะ หรือไม่จริงๆแล้วระเบิดมันอาจจะไม่แรงก็ได้ โอเค อย่างน้อยก็ได้รู้เลยนะ สุดท้ายนี้ผมอยากบอกว่าขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ชอบคลิปที่แล้วกัน ผมจะตั้งใจทำผลงานดีๆออกมาให้ทุกคนดูอีกเยอะๆเลย หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดซับด้วยล่ะ